คือกฎหมายก็คือกฎหมาย
อืม
นะครับต้องพูดว่ามันเป็นกฎหมายที่ มีสภาพบังคับ อย่างไรมีกระบวนการยุติธรรมแบบไหนมีศาลกี่ศาล
ค่ะ
อะไรแบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่านะเพราะกฎหมายก็คือกฎหมาย
อืม
นะครับกฎหมายเนี่ยมัน ความสำคัญคือใครเป็นคนออกกฎหมายครับ นี่คือประเด็นสำคัญ
อืม
นะครับแล้วใครเป็นคนตัดสิน นะครับแล้วใครเป็นคนเลือกผู้ตัดสินคือคนเลือกศาลเนี่ยแหละคือประเด็นสำคัญ
อืม
คือผมพูดได้ง่ายว่าในภาพรวมทั้งประเทศ เนี่ย คือมันต้องโยงไปถึงทั้งโลก นะครับระบบกฎหมายในโลกนี้ถ้าพูดกันอย่างย่นย่อที่สุดเนี่ยมันก็แยกเป็น3กฎหมาย เดิมเนี่ยมันมีแค่กฎหมายแพ่ง
ค่ะ
กฎหมายแพ่งคือเรื่องทรัพย์สินน่ะเรื่องระหว่างคนสองคน
ค่ะ
นะครับอันนี้มันผมย้อนหลังไปนะเราจะได้เข้าใจว่ากฎหมายมันคืออะไร นะครับมันเหมือนกับในสมัยที่เรายังเป็น หาของป่าล่าสัตว์
ค่ะ
คือ อารยธรรมของมนุษย์เนี่ยเริ่มต้นเมื่อมีชุมชน นะครับก็เริ่มต้นเป็นชุมชนเกษตรกรรมก่อนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นประมาณ
ค่ะ
11,000 ปีที่แล้ว นะครับในแถบ เมโสโปเตเมีย
ค่ะ
นะครับประมาณ 11,000 ก็เกิดชุมชนเกษตรกรรมขึ้นมาครั้งแรกแต่ก่อนนั้นก็เป็น เราเป็นพวกหาของป่าล่าสัตว์
ค่ะเป็นคนป่า
ยังไม่เพาะปลูกยังไม่เลี้ยงสัตว์ก็หาของป่าล่าสัตว์
นะคะ ค่ะ อืม
อืม
นะครับ ถามว่า ถ้าผม มีหอกเนี่ยนะ
ค่ะ
กวาง วิ่งมาเนี่ยผมเอาหอกป่าไปปุ๊บกวางตาย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีคนหนึ่งครับซึ่งยืนอยู่ใกล้กว่าก็เข้าถึงตัวกวางที่ตายแล้วก่อนผม
อืม
อย่างเงี้ยกวางเป็นของใคร อย่างเงี้ยมันก็เริ่มต้นเกิดปัญหาขึ้นมาว่า
โอ้
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยความเป็นธรรมมันคืออะไรนะหรือผมยิงธนูเนี่ย มีนกบินมานะผมยิงปึ้งมาเนี่ยนกตกลงมา นกตกลงมาเพราะธนูของผมแต่มันไปตกใกล้กับคุณเอ๋คุณเอ๋ก็หยิบเอาไปก่อนเลยว่าผม
ค่ะ
อืม
เข้าถึง ฉันเข้าถึงตัวนกก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับฉันต้องได้อันเนี้ย
ค่ะ
อืม
นี่เป็นตัวอย่างของปัญหาความขัดแย้งในยุคแรกเริ่ม
อืม อืม
นะครับว่า อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นของใคร
ค่ะ
นะครับจาก เดิมเลยเนี่ยก็คือการใช้กำลังตัดสินฮะ
อืม
อืม
คือ ไม่เกี่ยวหรอกว่าความเป็นธรรมคืออะไรฉันตัวใหญ่กว่ากระทั่งของของคุณเนี่ยอยู่ในมือคุณแล้วฉันยังไปปล้นมาได้เลยฉันมีกำลังมากกว่า
อ่ะ ค่ะ
นะครับสมัยก่อนมันคือกำลังเป็นผู้ตัดสินแต่พอมนุษย์เริ่มคิดว่าเอ๊ะมันควรจะมีความเป็นธรรมนะ
อืม อืม
มันก็เริ่มต้นจากการที่ไปหาใครสักคนหนึ่งที่ทั้งคู่ยอมรับ อาจจะเป็นผู้อาวุโสหรือคนที่เราเชื่อถือว่าคนนี้มีตัดสินปัญหาความขัดแย้งได้คือ
ค่ะ
ค่ะ
แทนที่จะมาฆ่ากัน
อืม
ว่ากวางเป็นของใครก็ให้เขาตัดสินสิ
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ จากที่ตัดสินไปมันก็ค่อยเกิดหลักขึ้นมาไง หลักที่ว่า แล้วหลักกฎหมายข้อแรกนี่คือ first come first serve
อืม
นะครับใครถึงก่อนก็ได้ก่อนคือหมายถึงว่าใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมันคือหลักเดียวกันที่เราต้องเข้าคิวในการขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
ค่ะ
นะครับในการจ่ายเงินร้านสะดวกซื้อหรือในการกดตู้
ค่ะ
ATM ใครมาถึงก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนไม่เกี่ยวกับใครตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เกี่ยวกับใครมีกำลังมากกว่าไม่เกี่ยวเลยว่าเป็นชายเป็นหญิงคนแก่หรือเด็กจบด็อกเตอร์หรือป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
.4 ใครถึงก่อนก็ได้ก่อนอันนี้คือหลักข้อแรกเลย
อืม
นะครับหลักข้อที่2คือรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้คนมาถึงก่อนคือคุณเอ๋เนี่ยเติมตัวอย่างเรื่องกวาง
อืม
แต่กวางมันตายเพราะหอกผม ไอ้แบบนี้ก็ซับซ้อนขึ้น
อืม ค่ะ
นะว่าไอ้คนที่ทำให้ตายต่างหากเป็นเจ้าของ
อืม
ไอ้คนมาถึงที่หลังเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้กวางที่ล้มลงไปเนี่ยไม่ใช่เพราะไอ้คนนั้นที่มาถึงก่อนถ้าเกิดไม่มีหอกที่ปาไป
อืม
กวางก็คงวิ่งหนีไปแล้วคุณก็ไม่มีทางเข้าถึงได้ดังนั้นต้นเหตุของกวางตาย มันคือผม
ค่ะ
นั้นแม้ผมจะไปถึงที่หลังแต่ว่ากวางตายเพราะผมเห็นไหมครับทั้งหมดเนี่ยมันค่อยๆเกิดเป็นกฎหมายขึ้นมา
อืม
อืม
นะครับพอเริ่มเกิดเป็นชุมชน นะครับก็เกิดอารยธรรมแล้วก็เกิดเป็นกฎหมาย
ค่ะ
แรกๆขึ้นมา
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับพอเกิดชุมชนปุ๊บก็มี เรากับเพื่อนบ้านเรา ตัวอย่างง่ายๆนะครับ กิ่งไม้มันยื่นไปในบ้านของเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็มีผลไม้จากกิ่งนั้นเนี่ย
ค่ะ
สมมติเป็นลูกมะม่วง
ค่ะ
มันตกลงมาในบ้านของเพื่อนบ้าน
ค่ะ
มะม่วงเนี่ยเป็นของใคร
อืม
ไอ้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะมี
รายละเอียด
อะไรแบบเนี้ยมันจะมีการกระทบกระทั่งกัน
ค่ะค่ะ อืม
ว่าง่ายๆคือถ้าหากอยู่ตัวคนเดียวในโลก อยู่ในเกาะร้างอันห่างไกลไม่เกี่ยวข้องกับใคร
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องมีกฎหมายครับเรานี่แหละ
อืม
ทำอะไรก็ทำไปแต่พออยู่สองคนขึ้นในปั๊บเนี่ยมันต้องมีความสงบสุขในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับที่มันเป็นธรรม
อืม
จากจุดนี้เองก็ค่อยๆเกิดเป็น กฎหมายขึ้นมา แล้วนี่คือกฎหมายแรกเลยนะคือกฎหมายแพ่ง
อืม ค่ะ
พอต่อมานะครับพอสังคมชุมชน
อืม ค่ะ
เจริญเติบโตขึ้นจนเป็นเมืองเป็นรัฐ มีผู้ปกครองรัฐขึ้นมานะครับก็เกิดเป็นกฎหมายอาญา
ค่ะ อืม
กฎหมายอาญาคืออะไรครับห้ามฆ่าห้ามปล้น
ค่ะ
ห้ามประทุษร้ายกันห้ามข่มขืน
ค่ะ
ห้ามฉ้อโกง
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้เกิดความสงบสุขใน ประเทศหรือในสังคมที่ผู้มีอำนาจได้ปกครองอยู่
อืม
นะครับทุกคนมาอยู่ที่นี่จะปลอดภัยรัฐจะให้ความคุ้มครองแล้วถ้าหากมีการล่วงละเมิดกันประทุษร้ายกันขึ้นมา ไม่ต้องไปตั้งศาลเตี้ย ล้างแค้นกันเดี๋ยวรัฐจะ มีกระบวนการยุติธรรมจัดการให้
อืม
ก็เลยเกิดเป็นกฎหมายอาญาขึ้นมา
ค่ะ
อืม
คือห้ามฆ่าห้ามปล้นห้ามประทุษร้ายกัน
ค่ะ
แล้วรัฐจะเป็นผู้รัฐเท่านั้นครับจะเป็นผู้ลงโทษ
อืม
ก็เลยเกิดเป็น กระบวนการยุติธรรมขึ้นมา
ค่ะ
กฎหมายอาญาก็ มาเป็นที่สอง
อืม
ทีนี้รัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองมันยังไง
ค่ะ
คือพอสังคมมันซับซ้อนขึ้นไปอีก นะครับ เรามาเริ่มเกิดปัญหาครับ ปัญหาคือแล้ว ไอ้กฎหมายที่ผู้มีอำนาจใช้ในการตัดสินเนี่ยใครเป็นคนเขียน
อืม
แล้วถ้าเกิดไม่เป็นธรรมขึ้นมาล่ะ
ค่ะ
ถ้ากฎหมายไม่เป็นธรรมขึ้นมา ผมจะได้รับความเป็นธรรมได้ไงครับถ้ากฎหมายคุณเขียนไม่เป็นธรรมแล้วคุณเขียนเข้าข้างคุณเองเอาพวกคุณเอง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วถ้าหากว่าที่บอกว่าจะปกป้อง
ค่ะ
ประชาชนจากการประทุษร้ายถ้าหากว่ารัฐเป็นคนประทุษร้ายซะเอง
อืม
อาจจะเพราะว่าเราเห็นต่างจากผู้มีอำนาจ
ค่ะ
หรือผู้มีอำนาจไม่ชอบหน้าเราขึ้นมาอยากกำจัดเราขึ้นมา
ค่ะ
จะมีหลักประกันยังไงในการคุ้มครองก็เลยมาถึงข้อที่ว่าแล้วอำนาจรัฐเนี่ย ใครครับควรจะเป็นผู้มีอำนาจรัฐ
อืม
ที่จะออกกฎหมายที่จะบริหารแล้วรวมถึงจะเป็นศาลด้วยในการตัดสิน
อืม
เนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็ค่อยเกิดเป็นกฎหมายมหาชนเกิดเป็นกฎหมายปกครองแล้วก็รัฐธรรมนูญ
อืมค่ะ
สรุปคือกฎหมายคือกติกาในการอยู่ร่วมกันครับ
อืมค่ะ
อืม
คุณปอเหมือนกับเตะบอลน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณปอ ไอการเตะบอลมันขัดแย้งกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะสองทีมต้องการชนะ
ค่ะ
แล้วฟุตบอลมันเตะกันได้ไงครับคนมันขัดแย้งกันขนาดนั้นเพราะมี
ค่ะ
กติกา
อืม
อืม
ค่ะ
ฟุตบอลจะขัดแย้งกันแค่ไหนแตกต่างกันเพียงใด นะครับมันเตะบอลกันได้เพราะมีกติกา
ค่ะ
อืม
จะ
ไอ้การอยู่ร่วมกันในสังคมมันต้องการกติกาสรุปคือกฎหมายคือกติกา
อืม
ใน
อืม
กติกาที่จะอยู่ร่วมกัน
การอยู่ ร่วมกันในสังคมก็มี
ค่ะ
กฎหมายแพ่งไม่มีติดคุกนะกฎหมายแพ่งเรื่องทรัพย์สิน
ค่ะ
เรื่องค่าเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องครอบครัวเรื่องหย่าเรื่องแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกนะครับเรื่องที่ทางต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
ของนอกกายมีชื่อเสียงด้วยนะทางแพ่งหมิ่นประมาทนะครับแต่หลักคือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีติดคุก
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเป็นเรื่องมีติดคุกเนี่ยมันคือ อาญา
อืม
เพราะไปกระทำในสิ่งซึ่งเป็นการรัฐเห็นว่าประทุษร้ายต่อคนอื่นหรือประทุษร้ายต่อรัฐเองหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ไอการเอาคนไปติดคุกและสูงสุดคือประหารชีวิตเนี่ย
อืม
มันต้องมีความยุติธรรมมาคุ้มครองมากๆเลยเพราะถ้าหากว่า
ค่ะ อืม
รัฐมีอำนาจเอาใครไปประหารชีวิตก็ได้เอาใครไปขังคุกก็ได้เนี่ยแล้วผมจะรับความคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีหลักประกันกับผมได้ไงว่าไม่ใช่รัฐซะเองเป็นฝ่ายประทุษร้ายผมเพียงเพราะผมเห็นต่าง จากรัฐนะฮะนี่ก็ต้องเกิดเป็นหลักตามมาไงว่าเอ๊ะจะมีหลักในการคุ้มครองอย่างไร
อาจารย์คะ
นะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญก็คืออะไรครับ
อืม
ระดับประเทศแล้ว
ระดับประเทศค่ะ
อืม
ว่าทั้งหมดเนี่ย กฎหมายใครจะเขียน
อืม
อืม
รัฐบาลมาจากไหนศาลมายังไง
อืม
แล้วจะมีหลักในการประกันสิทธิเสรีภาพให้ผมยังไงที่จะไม่ถูก รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจมารังแก
ค่ะ
เนี่ยนี่คือรัฐธรรมนูญ